สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> วันนี้ครับอ๋อนี่ ฝนเพิ่งตกใหม่ครับ นี่วันนี้ลูกวันนี้เรามาทำอย่างครับ
หล่อไหม
วันนี้ฮะ
หล่อไหม
มาบอกดีๆกะ
หล่อไหมครับ
มาล่อแมงครับเฮาเยเฮาเยได้ล่อลูก
หล่อหล่อมาก
อ๋อ นี่เราจะหลอดสีม่วงล่อนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ แมงนูนครับ อันนี้กับแมงนูนคำครับ แมงนูนคำนี่ก็ ก็จะมีสีสวยงามครับโอ้บินไปแล้ว เออ ดูเป็นนะครับอ่านี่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  อ่านี่แหมตัวครับ ปูนโอ้ย <laughs> มุดมุดมุด นี่เมื่อคืนครับนะครับเมื่อคืนที่เราไปหากันมาครับ เราเอาแมงนูนทิ้งไว้หนึ่งคืนครับให้มันคายขี้คายอย่างออกก่อนนะครับ นะครับวันนี้ครับล้างล้างเด็ดปีกครับ เลือกกระตัวใหญ่ๆนะครับนี่เหมาะครับเวลาตัวใหญ่ๆเวลาเอามาคั่วนี่มันเหมาะมันมันดีครับ ตัวน้อยก็ก็ล่ำอยู่นะครับ แต่วันนี้เอาเลือกกระตัวใหญ่ๆเอามา คั่วมาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกของการทำแมงนูนคั่วนะครับ นี่เอาแมงนูนมาต้มในน้ำครับเราใส่น้ำหมดพอดีกับแมงนูนนะครับ เราต้องต้มต้มไปเรื่อยๆครับช่วงนี้เราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือไปตัวนะครับจะได้ปรุงรสชาติไปตัวเนาะ นะครับใส่เกลือไปสักหน่อยครับ ครับวิธีนี้มันวิธีแบบเมืองๆนะครับ คือไม่ใช่ว่าเอาไปทอดน้ำมันเลยนะครับ นะครับขั้นตอนแรกก็คือเอา มาต้มกับน้ำก่อนนะครับต้มไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งนะครับพอน้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมัน ลงไปใส่สักหน่อยนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ นะครับขั้นตอนนี้นะครับ รอจนน้ำแห้งไปหมดๆเลยนะครับ ดูกันยาวๆนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ นะเอาน้ำมันพืชเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับให้มันกรอบๆครับคั่วให้มันกรอบๆนะครับ ไฟแบบต้องแรงนะครับไฟแบบต้องแรงนะครับอันนี้นี่ผมเปิดไฟกลางนะครับ นะครับคั่วไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะปองนะครับจนกว่ามันจะปองจะกรอบนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวสังเกตนะครับถ้าตองมันเริ่มเต่งแล้วนี่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็รอปรุงรสนะครับ เดี๋ยวนี้หอมขนาดครับ นะครับตองเริ่มปองมากันห้องแล้วนะครับ คือถ้าทำวิธีนี้นะครับ ไอ้หมูมันเนี่ยอย่าง มันหรือว่าหมูเครื่องในในตัวของมันนะครับมันยังพอมีอยู่เนาะเวลาเรากินแล้วมันเคี้ยวมันดีครับ แต่การเอาไปใส่น้ำมันร้อนๆนะครับมันมันจะบาง มันจะ ง่ายๆมันจะออกไปเห็นนะครับเวลาเรากินมันก็จะเป็นกรอบๆบางๆบ่ค่อยมันนะครับ เวลาเคี้ยวมันบ่ค่อยมัน อ้าวได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวปรุงรสหน่อยครับ ผงชูรสครับใส่หน่อยตะกี้เราใส่เกลือไปแล้วนะครับใส่กับผงชูรสพอแล้วครับ แค่นี้แหละครับ คลุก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  อ่าปิดแก๊สเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยครับ เนี่ยวันนี้ครับสแน็คล้านนาครับ แมงนูนคั่วครับผม อืมอร่อยขนาดนี้พลาดไม่ได้ครับ อืม น้ำสีเหลืองทองพลาดไม่ได้ อ่า อ่านะครับ แมงนูนคั่ว สไตล์เมืองเมืองเนี่ยนะครับ เคี้ยวมัน ถ้าบ้านใครมีก็ลองไปทำดูนะครับ สำหรับวันนี้ สแน็คล้านนา อี พี นี้นะครับแมงนูนคั่วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ